สบายดีสบายดี อันนี้มันเฮามาเบิ่งว่าดอกดาวเรืองบ้านเฮาบ่นี่ เฮาอยากแม่นดอกดาวเรืองบ้านเฮาบ่นี่เนาะ อยากได้เม็ดดาวเรืองเนี่ย นี่มันใช่ตัวนี้หรือเปล่า อยากได้เม็ดดาวเรือง สีนี้ แล้วก็สีนี้ เฮามาออกตลาดซื้ออันนั้นเบี้ยดอกไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ ว่า เฮา มันสิแม่นของบ้านเฮาบ่หรือบ่ เฮาก็บ่รู้ตัวนี้ว่ามันแม่นสีบ่ มันก็งามทุกสีเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันแม่นบ่หรือบ่ มันสวยทุกสีอะ ก็ต้องเอาสีนี้ด้วย สีนี้ด้วย สีห้าอัน แล้วก็เราจะมาดู อันนี้เพาะองุ่น อันนี้ก็จะเป็นพวกประเภท โหระพา อันนี้ก็ ผักชี ผักชีเรามีแล้ว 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 แตงกวา แตงกวาเราจะนี้หรือเปล่า คิวคัมเบอร์ อันนี้หรือเปล่าดี อันนี้เราชอบอันนี้มากกว่า เราชอบอันนี้มากกว่า เราชอบอันนี้มากกว่า สลัด โอ้ไม่เอาสลัด สลัดไม่เอา เฮ้ย อุ้ย สีดีทั้งนั้นเลยอ่ะ อันไหนพันไหนแซบอ่ะ พันไหนแซบแตงกวาน่ะ อันนี้ อันเดียวกันหรือเปล่า นะจ๊ะ เก็บแค่นี้นะคะ